สวัสดีครับ นี่ อี พี สองละนะครับ ก็ เจอกันนะครับโอ้ ก็ นะครับช่วงนี้ก็เช้าเช้าแล้วมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับแคมปิ้งของเรานะครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ หลังจากเสร็จปาร์ตี้ ประมาณนี้นะครับ หรือเสียง จิ้งหรีดเสียงอะไรนะฮะตามธรรมชาติ ชิวๆเลย โอ้โหได้บรรยากาศมาก ของแท้ของแท้ โอ้เมื่อคืนก็สุดยอดมากนะครับบรรยากาศดี การพูดคุยกันก็ happy มีความสุขนะครับสุขที่เราเลือกนะครับ กับบรรยากาศดีๆ กับแคมปิ้ง ของเรานะครับ นี่ มีสุขนะครับวันนี้ ดู กำลังเย็นสบายครับบรรยากาศนี้ตอนนี้นะครับ เย็นสบาย หมู่วิหกนกกาผวาตื่นนะครับ ดู พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเริ่มมีแสงของพระอาทิตย์ ชิลมากนะครับ สุดยอดของบรรยากาศ นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ได้บรรยากาศไปพอสมควรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครัวลุงต่ายพากินพาเที่ยวนะครับพาทำกิจกรรม เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้โหดูแสง แสงแรบแย้มแย้มแรกแรก <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัว <laughs> กินเป๊ปซี่ครับไม่ได้กินโค้กนะวันนี้ ดูโอ้โหบรรยากาศ แสงแรกแย้มแย้มของแสง เดี๋ยวพาไปดู โอ้โหดูดู มันย้อนเนาะแต่มัน ในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า โอ้โหตัวนี้มันแสงสวยมาก มาตรฐานเลยนะครับ แต่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เช้าเช้า <coughs> การ ตั้งแคมป์ของเรานะครับ เขื่อนราศีสไล ริมเขื่อนนะไม่ใช่ เขื่อนออกมาข้างนอกไม่ใช้สถานที่ราชการนะครับ ยอดบรรยากาศ แรกแย้ม เช้าวันที่เรามีแคมป์ ครับ เสียงนกเสียงกาโอ้โหบรรยากาศดีชิวๆเลยนะฮะ มาหาความสุขสุขที่เราชอบนะครับ มักไผมักมั่นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ชอบ แบบนี้นะครับ มาแคมป์มาอะไรเนี่ยชอบมากนะครับ มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปคนเดียวก็ไม่ไปนะฮะมันมันเพราะว่าเราต้อง มนุษย์เป็นสัตว์สังคม social animal เราต้องมีพรรคมีพวกมีเพื่อนนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ นะครับ drip drip กาแฟ
โอ้กาแฟเริ่มแล้วเว้ย ว่าแบบใดอีกนั่น
แบบ
ช่างสุนทรนะครับ
เดียวกับไอ้ครับ
แบบใดอีกปั๊มลมบ่น
ปั๊มหัวเห็ด
โอ้จึงมีฟองบ่บัด
แม่นครับมีอ่าเคมาเขาเรียกคีมาเคมา
โอ้
ดริปกาแฟนะครับ สุดยอดไหม
โอ้ยบ่มีแฮง
เพื่อนยังมือขึ้นไปขี่ไล่ผลบ่
ก็เลยขี่มาเสาไว้ ก็เลยขี่มาเสา
มีสุขที่เราเลือกนะครับ
จางกินกาแฟดำบ่
ดำล้วนเลย
นะครับเช้าเช้านะครับ ม ากาแฟกันนะครับ ใครชอบกาแฟ แบบดริปก็มาเลยนะครับนี่ช่างสุนทรนะครับ
ชิมหน่อยเดียว
อืม
เอาเลยเอาเลย
ชิมบ่
อ
กินมั้ยืกินมั้ย
ม
อ่า
เนี่ยกาแฟเป็นเนี่ยหยัง
อ่า
ธรรมดาบ่หรือ
เนื้อ
สด
เนื้อแมนเม็ดบด
นี่
เม็ดคั่วบด
ช่างอ้อมเราก็มานะครับ หนีเมียมานะครับหนีลูกมา ไม่ใช่นะครับ พอดีลูกสาวเขาเป็นสาวแล้ว
อืม
ว่าไง รสชาติ
โอ้โหไอเมียซอนยังไงอย่างนั้นเลย
โอ้โห ไม่ต้องไปอเมซอนนะครับ เออ
นี่ในนี่รสชาติกาแฟที่
เออ
โอเคเลย
บดมากครับที่เรียกว่าจะเอามาบดเองขี้คร้านก็เลยบดมา
เออ
ใส่โล
มันเป็นกาแฟเม็ดดิ
ครับเม็ดขัว
อื้อหือ
หวานเจี๊ยบ หวานดีบ่หวาน
<laughs> ช่างสุนทร
หอมดี
ฮะ
หอมดีเลยมันมีขึ้นมาคือมันน้ำมัน
แม่นครับ
น่ากิน
โตเมื่อก็พอที่อายมานั้น เขาปรับไฟเอาไว้อย่าไฟแห้งหลายอย่างนั้นหลายมันจะมีขี้หมาออกมาอยู่
ไปค่อยๆกันบ่
แม่นไฟกลางๆหลายถ้าค่อยแล้วก็บ่ดีแห้งหลายมันกินนะ มันจะช่วงผมก็ลองของผมอยู่ครับแต่ปากกาใหญ่สีแดงผมนั้นมันวาวมันหัวครับพอวาวมันหัวก็เลย มันบนนั่น ไอ้โตเขาซื้อลักษณะนี้ก็ได้ คุมไฟก็ดีๆที่มาก็จะออกเพื่อ
สุดยอดครับ โอ้โห อ้อมนกยูงของเราก็มานะครับ เดินทางมาจากบุรีรัมย์นู่นนะครับ นางรองฮ่า อ้อมนกยูง ยังรอเลยนะครับ วันนี้หนีเมียมาได้นะครับ <laughs> ชื่อบอสั่งอ้อมมา <laughs> สุขดีแท้ เว่าหยอกกันเด้อพี่น้องหยอกเย้ากัน คนรักกัน มีความสุข happy happy
มุกกระปอดไหม
มีแต่หม้อต้ม
อ๋อต้มมุกกระปอด
อืม แต่ว่าบ่ได้ใส่ขี้คร้านขี้คร้านบด
ผมใส่สว่านแล้วบดคนมาก ขานมานั่งหมุนแต่นั่งหมุนมันก็ได้บรรยากาศดีไอ้ได้อรรถรสดีคือกัน
แต่รสชาติมันน่ะมันแซ่บกว่ากาแฟสำเร็จรูปอยู่
มันจะกินหอมอ่ะ หอมขม
โอ้ยมันก็แทบกลัวเลยเนาะ
นี่อ่ะ ลง คือเครื่องที่อยู่ในอเมซอนเนี่ยบ่รู้มันจะลงไปปื๊ดลงมาใส่ถ้วยนิดหน่อยเขาก็จะมาใส่ พวก พวกอเมริกาโน่พวก
เราเราต้มน้ำร้อนแล้วเราเทอั่น
ตรงนี้ใส่กาแฟ
ดริปลงบ่
นี่ใส่กาแฟ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่กาแฟ
เออใส่กาแฟ
มา
ปึ๊บ
ครับ นี่เขาก็ตัวนี้ปั๊ม
โอ้ตัวนี้ ถังลม
แรงดัน
ข้างเทิงเป็น
แมนนี่ก็ใส่น้ำไปนะนี่ขีดบอกอยู่
ถังลม
ทำไหนก็ใส่น้ำไป เอาก็ปั๊มลมมันก็จะออกมา
น้ำร้อน
น้ำร้อนไหนน้ำร้อน น้ำเย็นก็ได้ได้อยากกินน้ำเย็น แต่จริงๆกาแฟมันน้ำร้อนนะ
เขาก็ใส่น้ำร้อนหลาด้วยรักเนาะ
ปั๊มปั๊มปั๊มมันก็
โอ
ครับ
้
แรงแรงดันออกมา
แบบเครื่องชงอัตโนมัติ
มีตัวนึงน้องก็จะมาขายอยู่มันก็เอาไหมพี่ผมขายให้พันห้าป่ะมันจะเป็นชาร์จแบตมา
ถึงเขาบ่ออก
เราต้มน้ำต่างหากเราไปเทลง
เดี๋ยวถาม
แม่นครับ
อบไก่
อืมแล้วปิดฝาจั่งปั๊ม
ครับอีกตัวนึงแบบ มันในเมียอยู่ราศีเหรอมันแบบ มันใส่แบตน่ะชาร์จแบตมาปุ๊บใส่ปุ๊บมันจะถ้าน้ำร้อนอ่ะมันจะต้มได้หลายเทื่อ
เนื้อก็เหลืออยู่
อันว่า ถ้าต้มในโตมันอ่ะใส่ได้บ่จากเทื่อมันว่า ปุ๊บมันก็จะปื๊ดลงมาสิล่ะครับมันมันก็พอดเป็น
ว่าอยู่
มันจะมีเคมามีอย่างออกมาน่ะโอ้หลายไอ้เดี๋ยวนี้ถือเยอะแยะ สนใจบักกันนี่อยู่
มีอยู่อยู่บ้านก็มีอยู่ แต่ขี้คร้านเฮ็ดนะ
นี่แหละคือปัญหามัน
กี่ชาตินี่ละไอ้
เขาก็บ่ได้ซื้อคือเก่าสุนทร
ครับ ไอ้ไม่ได้ชื่อเลย
อืม
เพราะแต่อยากได้ของพ่อไอ้
มีเบิด บ่มีแต่ไฟฉีดแต่ว่ามีอยู่อันอันแบบบ้านเฮาอันไล่ๆสีฟ้าๆนะเขาเรียก
โอ้ย
โอ้ยมันหนัก
ว่าผ้า
พา
เออ
หนักมันหนัก
อันนั้นปูพื้นได้อยู่ครับ
เออ
ผมมา
เออ
เออมาปูพื้น
ปูพื้น
ตะกี้ก็มาอยู่
ครับ
ไอ้คือไปตั้งแคมป์อยู่ท่าพม่าที่หมวดไทยเว้าเมื่อคืนน่ะ
ตะกอนไง
เออ ไปเข้าดาว
ครับ
เอาพูดมันอีกแบบนึงเลยบรรยากาศนะ
ต้นทุนผมว่าหนาไปแล้วครับ
จริงแถวนี้อ้อมมันโอเคอยู่เลย
เมื่อคืนเนี่ยผมกลับมาเขาก็นั่งกินอยู่ไอ้ทางออกมาจากเขื่อนเนี่ย
อืม
เต็มอยู่
อืม
รถ
โอ้ยตะกี้มันแห่งอันนั้นอ้อมตะกี้มันอยู่หม่องเขื่อนเนี่ยเขาแห่งมีขายของขายหยังเนี่ยคนบ่ค่อยมาดอกน่าเบิ่งมีฮอดดนตรีสดเล่นถูกเลย
หลาย ยิงเยอะกว่าไหน ว่าหนาน้ำไหลอะตรงนั่นเขาโต๊ะอะเขาเขาได้กันเยอะเยอะครับวัตตะกู
เอาละมาเปิดเปิดตลาดเจ้าของเปิดความรู้สึกความคิดเจ้าของอืม
วัตตะกู เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวถ้าจักหน่อยก็ได้ให้โอแล้วปล่อยไปไปตรงหมายที่เราตกประจำนะครับแต่ผมก็ไปนอนประจำเนี่ย
นั่นละเออนั่นละ
ทุกเสาร์ผมจะไป
ไอ้สร้างอ้อมนั่นเห็นต้นนั่นล่ะก็เอิ้นผมเนี่ยเด้อส่วนผมเนี่ยเด้อเออ
ครับ หลังๆมาส่วนเดียวนี่ไอเดียวก็
ว่าที่นั่น เออ
ไอ
ติดหี
แต่เดียวแล้วเราลงไหล
ทีนี้
ติดหีดิล่ะ
ไปวนเมียอายมาก
เออ
เลย
เอ๊ะจึงเดี๋ยวไปกินอัน
ไม้ตัวนั้นงามนี่ดิ
อะ
ไปครับไปตก
บ่
ไม้ก็ว่าเขาน่ะ
เออพวกว่า
ไม้นอน
เออนั่นแหละต้นนั่นแหละหมายนั่นแหละที่สร้างอ้อมเห็นน่ะ
นั่นแหละ ติดน้ำเลยครับ
มันเป็นปากอ่าว เป็นแง่เขามั่งสิล่ะ ไม้เขาก็อยู่หน้าปากอ่าวครับ
มันจะมีคลองขุดก่อนไป
ทั้งผุดก็
นั่ง
ลง
เป็นแง่
อยู่นี่มันก็
สุดครับ
อันน้ำก็อยู่นี่นะอ้อมนะที่ตัวเห็นนั่นแหละ
มันสนุกครับมันสนุกคือมันบ่เหงาอะครับปลาเล็กปลาใหญ่เข้า บ่เหงาเมื่อก่อนวัวตะกูมันจะสนุกไป
ชุนท่อนเห็นเบ็ดโต ซื้อเบ็ดถือแท้ว่าซั่น
ว่า
โอ้ยว่าความ
สุนทรว่า
บ่ธรรมดาแล้วคนตกปลาบีจีล้วนๆนี่
จริงแหน่ เว้าความจริงแหน่
เออก็ความจริงตัวนี่
โอ้ย
โอ้ยสร้างว่ามันก็ซื้อเบ็ดถือแท้ว่าซั่นโอ้ยปานนั้นมักตกปลาว่าซั่น
บ่แม่น บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่เดียว ทางว่านี่
คนเล่นบีจีนี่บ่ธรรมดาแหละ
ผมเห็นคันเบ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว
เอ
เอาเอาเบิ่งขั้นเบิ่งลอกอะไปไปแต่ไหนแต่ไรมาน่ะ
อ น้องผมมันหูผมอยู่แล้วเออ
บ่แม่น
ไป
บีจีบ่ธรรมดา
ธรรมดา
ไปเห็น
คนหนึ่งอะเอา
เห็นเบ็ดโตแม่อ้อม
โอ้
โอ้นะ
ของแท้ตัวนี้วะ
โอ้ยซื้อของปลอมเฉยว่ะ
เสียนเสียนเสียน
คนมักเนาะ
ไม่ใช่เออเออเข้าใจเข้าใจคนมักเนาะ
เสียนเสียน
เออ
มีแต่เฮาแหล้วบ่รู้เรื่อง
เออผมก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ยก็โหได้บ่ซื้อ
บ่เฮาก็บ่ฮู้คือกันนี่สุนทร
บ่นะบ่รู้เรื่องเลยพวกที่หัว
บ่เฮาบ่ได้ใส่ใจไงเฮาบ่ได้สนใจเรื่อง
คันหัวลอก
อยู่ในรถดีนะอยู่ในเก๋งนี่นะ
พวกนี้ เออ
อยู่ในเก๋งอีก อยู่ในรถต่างหากอีกอยู่ข้างหลังอีกต่างหากข้างหลังอีกข้างหลังอีกพร้อมใช่
ข้างหลังบีจีข้างข้างในน่ะเบส
โอ้
เงินเดือนบ่เหลือดอกสุนทรเออมาซื้อเบ็ดเบ้อ
ว่าแต่ไปดอกไอ้
ซื้อลอกเบ้อ
ทยอยสื่อทยอย
ไม่ดอกซื้อนานแล้วล่ะผมใช้มานานแล้วบีจีมัน ใช้มานานแล้วมันคุ้มราคามันอยู่ดอก
อ่ะมันเป็นหลอกที่ กลไกพอเยอะแล้วอีกอย่างมันอึดมันทนครับ
แม่นครับล่างง่ายยังง่ายล่างเอง
อึดมันทนครับ ถอดเข้าไปนี่ เฟืองมีกี่ตัวลูกปืนสองตัวคนซ้ายขวาสามตัวครับ ไม่ใช่ตัวครับ เป็นหลอกที่ทนที่อึดที่สุดเลย นี่ดอกข้างนู่นนี่นั่นยาก
ราคาก็บอบอพูดพูดถึงก็บ่แรง
ไปเห็นคันเบ็ดอยู่บ้านเพิ่น
บ่แรงบ่แรงครับ
มาก
มัดพอนี่ป๊าด
บีจีสิบ บีจีสิบก็อยู่เดี๋ยวนี้น่าจะสองพันต้น
ว่ามันหัวเพิ่น
โอ้ยมือสองทุกวันนี่สภาพเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหแตะบ่ได้เลย
พันกว่าบาท โอ้สามพันกว่าสองพันกว่า
ป๊าด
แตะบ่ได้เลยมันมันเอามามันสะสมแล้วมันก็ปล่อยราคาพุ่งแล้วมันเลิกผลิตแล้วไง
ตัวนึงอ่ะ เป็นพวกเป็นลอกที่เก็บอะลอกสะสมลอกเก็บอะเราบ่ให้
โอ้ดู
หน่อยคนเสียวมาเล่น ที่ผมไม่เล่นเล่นหลายๆกะ อาจารย์สำลีคนหนึ่งกับคนอยู่อ่า ร้อยเอ็ดนี่แหละ อาจารย์สำลีเหมือนกันคันอากาเดียคันเอาหลายๆเขาพูดนี่เราจะเรียนนาดินเป็นหลักครับ เราเรียนนาดินอย่างเดียวบีจีล้วนๆครับยี่สิบสามสิบสี่สิบเราแต่เรามีบีบีจีครับเหมือนนางออมนางออมบีจีล้วนๆโอ้ หนึ่งนะ
ของแท้ของแท้ว่ะ ไปเห็นเบ็ดกับเห็นหลวก
ง่ายไอ้หลอกมันเป็นหลอกที่อึดที่ทนที่ โอ้ยโอกาสพังอะบ่มีอะไหม
พวกเล่นเบ็ดสิฮู้นะพี่เดียว
อืม
แต่ขอเดียวมันมีโล
แต่เฮานี่บ่ฮู้นำดอก
มันหนักนั่น น้ำหนักมันเยอะ
เฮาก็ฮู้แต่ว่าโอ้ มันก็มีหลายแท้จังซี่นะ
ใส่ใส่ไปบ่อยๆมันก็ชิน
กินกินครับ เหมือนสมัยก่อนไอโอซื้อบาแนกเอเด็กเนี่ยครับ
โอ้ยนั่นน่ะยิ่งหนักนะ
หนักกว่าเดิมอีกหนักตีประโดเออเออ โอ้ยกามกินอะตี
ว่าจำได้อยู่เลยเนาะที่ที่เคยไปตกน่ะแหมที่มันเคย ไปกับพวกผมม่วนอย่างหยังอะ อยู่
น้องเมฆ
หนองเม็กอะ
นี่
นี่แหละ
แต่ก่อนพวกผมทำกับปลากับต้นกันครับ
นี่แหละ เออ
คือบ่เฮ็ดดีครับ
นี่แหละที่มูโตไปน่ะตอนนั้น
อ่า มัน อ่าสามหมื่นห้าเนี่ยเอาแค่คือหลังปีใหม่
หมู่นี่ล่ะมันเฮ็ดกันนะ
หลังปีใหม่กุมภาเนี่ยจะเปิดกุมภามีนา
ตัวไปตกนั่นล่ะน้องเมฆนั่นล่ะ
เมษาพอถึงเมษาเดี๋ยวซ้ำไป พฤษภาก็ต้องปิดเพราะเป็นฤดูวางไข่เขาก็บางเครื่องบางครั้งในสองเดือนครึ่ง สามเดือนครับเงินสามหมื่นกว่าบาทอะ แรกๆอะกำไรดี แต่หลังๆมาเดี๋ยวนี้บอสเปิดเยอะ บอหนองโพ บรรทัดนี่ก็ว่าจะเปิดครับ นี่มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับมื้ออื่นนี่ก็ หนองท่ามอยู่ไหนอาจารย์ไออาจารย์ฮอต
บ้านผมนี่โอ้ธุรกิจนี่แบบมาแรงมากเลย
แมนครับ
ตกปลา
แต่ก่อนเนี่ยบอหมู่บ้านเนี่ยแบบลงแห
ไปผู้เดียวก็โอ้ตกบ่อบ่ม่วน
ไปตรงไปนอนคืนครับเสาร์อาทิตย์นี่ครับแต่อาจารย์สำริดอ่ะจะไปเย็นซูกับเราตกวันอาทิตย์เป็นกลับอย่างนี้ครับ นอน ธรรมชาติเท่านี้นะครับดีสุด
ตกบ่คือจั่งมันบ่มีฝีมือนี่เว้ย
หวายบ่อนี่แหละยิ่งคักไอ้เดียว
ไว้ฝีมือหลายกันเลย
บ่
แม่น
ฝีมือหลายเด้
ไปบ่ถือทางนี่กลับตัวเปล่าเลยเด้เดียว
<laughs> ดีแล้วครับ
ปลาขึ้นบึ้มบั้มบึ้มบั้มนี่โอ
ผู้อื่นได้แต่ของบ่ได้ดิ
้ยจะไปว่าเด้ ยากกว่าอีกยากกว่าธรรมชาติอีกธรรมชาติเฮาอ่อยไว้นี่จังไดก็กิน
อืม ยากกว่า
อืม
อ่าครับ
แต่ปลาบ่อนี่ไปผิดวิธีผิดทางนี่โอ้ย
สังเกตได้ปลาบอนี่ ไปเทศหลิวเทศสายยาวเนี่ยกินดีไหม แต่มือแรกเปิดเลยปุ๊บตีเบ็ดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย ชั่วโมงแรกอ่ะ เขาเรียกน้ำเดือดนะ โอกาสมี ใครจะโดนก่อนชนะ แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย
มันสิคุ้นบ่เนาะปลาบัวโอ้มันมันสิลึงบ่
ผมว่ามันตื่นมากกว่า
คือ เหมือนปลาเลี้ยงอะ
มันตื่นแล้วมันตกใจมากกว่า
อืม
โอ้ยบ่อหน่อยๆ
มันบ่คือธรรมชาติ
หลิวสี่สิบขั้นเนี่ยบ่อหน่อยๆเลี้ยงกันนั่งข้างกัน
มันไปลี้อยู่ไสนั่นแหล้วปลา
บ่กินเลยก็มีเด้อ ปลาตันนี่ยังก็สร้างอ่ะ
แม่นอยู่ล่ะผู้เจ้าผู้หลีอยู่ไส
บ่ดี <laughs> มันบ่กินซื่อๆนี่ครับ
เออนั่นล่ะความหมายนะเออ
ไอ้เอาโอ้ยปลาปากหลาย
เออปลาหลายมันบ่มากินเอ้า
จังได้ ครับ จังได๋มันสิกินให้เฮาจังซี่นะโอ้หงุดหงิดก็มีครับ หลายชั่วโมงเข้าไปอ่ะร้อนล้นเนี่ย <laughs> เริ่มล้นเริ่มล้นไปเลย
ไล่หาไว้จนจนค่ำปลาปลาบ่ได้ปลาว่ะ
กลับมือตัวเปล่า
เออนั่นล่ะ
จริงครับจริงครับ มานั่งเด่นลิ้วนี่แล้วไปนั่งดูปลาโบนครับนินโบปล่อยลงปล่อยลง นี่เที่ยวหนึ่งผมไปผมไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ เข้ากับไอ้กุ้งข้างๆเนี่ยบ่ค่อยบ่ค่อยได้จะได้อยู่หลุมเดียว พวกวัดพวก พวกไปหุ่มกันอยู่บางเดียวเล่นลิ้ว
ปลาหยัง
ปลานิ่นครับปลานิ่นซีพี่ปลานิ่นพวกนิ่นบอนิ่นเขาเลี้ยงเนี่ยมาลงปลาตันหาร้อยโล
ปลานิล
ลักษณะนิสัยของปลานิลเลยแหละมันสิบ่เข้าทั่วบ่อดอกมันสิเข้าหลุมไหนก็เข้าหลุมน่ะ
นี่ก็เลย หลุมใครหลุมมันครับกินละเอียดพร้อมครับ หลังๆมากกับลังอย่างเดียวครับ
ไอ้เฮาบ่ฮู้เรื่องหรอกทีเดียว
แม่น
หลังๆมากับลังครับ
เขาเว้ากันนี่สองคนนี่เขาฮู้กันเลย
พวกเราบ่แล้วกินเลย
เออ <laughs> เขาสิฮู้เลย ภาษาเขาสิ
วันนี้มัน
เว้ากันฮู้เรื่องเลยนะ
กินละเอียดอยู่แล้วครับ
ไอ้เฮานี่บ่ฮู้นำดอก
กินเคี่ยวยังกินละเอียด
ไปไปซื้อหลอกราคานั่นราคาแพงกว่านี้โอ้ยกูบ่ซื้อมัน หกเจ็ดร้อยกูก็ว่าแพงละ มันซื้อประมาณพันเดียวสำได้เลยยังสร้างอ้อมเลยบ่ได้ซื้ออันเดียวได้ล่ะเออ
โอ้ถ้าเก็บไว้บ่แจกบ่จ่ายนี่ผมว่ามันห้าสิบคันหมดแล้วของผมนี่ครับ
เออนั่นละเออเขาเข้าใจเขาเข้าใจตัวอยู่
แจกหนองแน่จอกร้านแน่แจก
ก็ต่างไปเนาะเออ
แต่เมียเข้าใจมันก็โอเค
แต่เรื่องตกปลาเมียผมบ่บ่
ได้ เออ
ว่าบ่ด่า
เรื่องความสุขไงเขาเห็นผัวเขามีความสุขยามมื้อแลงไปเลิกงานปุ๊บไปปั๊บเลย สองสามทุ่มครับ ก็ได้อานิสงส์มามันอยู่ดอก ก็ได้กินทอดกินลาบกินหยังก็มันอยู่เออ
ตะกี้ไปตกมันก็ได้ขายไงเมียมันก็ได้ขายได้เงินได้หยังของมันไปซั่นนะ
แต่มันได้ตัวใหญ่เออ เออ
สิได้ปลาใหญ่ดุ มันกินเหยื่อหยัง
โอ้ก็แล้วแต่ดอกเดียว
สมปังบ่ไอ้พวกปลาคอใหญ่ๆ
กินน้ำเฮานี่ล่ะ
ว่าสร้างว่า
ก็แล้วแต่นะ
แนวนี่กลางผู้เดียวแล้วสิได้เลย
ตอนนี้กำลัง
ได้ขึ้นที่เที่ยวได้
กางไฟชีตกันอยู่
ครับ แบบนี้ อ่าดีละเออครับเอาสักวันสองโมงก่อน
อืม ก็ได้กันแดดครับพี่น้อง แคมปิ้ง
ต้มก่อน
ตรงสี่ตัว
อืมบ่ได้ใส่พริกมาให้
โอ้มันยังใหญ่เลย ยาวครับใหญ่นี่แหละมันต้องอย่างนี้เลยครับ
อุ้ยตายตาย
บ่ตาย
ยังอ่ะ
คือมาตายจังไดฟังไฟชีตถือ
ว่ามันหลายเม็ดเลยนี่
โอ้กว้างอยู่
สี่สองคูณสี่
อืม
อืม
บัวเหลียว
ฮะ แปดพุ่นแล้ว
อืม
สองคูณสองคูณหก
สองคูณหก
สองคูณหกเลยเนาะ
หกหกหก ชัดเจน รุ่นไปเลยเด้อโอ้ โอชาทัดเทียม กลางไฟชีตครับ
เป็นแนวไหน ลงสนนี่นี่
เดี๋ยวพี่
บ่ผ่านนี่นี่ บ่ผ่าน ผ่านบ่
ว้าวว้าวเมนูเด็ดนะครับ มาเรามาเบิร์น เนื้ออะไร ช่างสุนทร
อ่าเนื้อเสือครับย่างเบิร์นเนื้อเสือครับ
อืมย่างเสือนะครับเออเบิร์น ย่างเสือ เออเดเชฟสุนทร ช่างสุนทรของเรานะครับ สุกดีแท้บำรุงดีแท้
เขาได้เครื่องในหมูให้เขา
ครับก็ ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมาเรียงเรียงนึกเกียงเกียงตอนนี้ก็เราก็จะ ไออบฟางอีกแล้วนะครับ คือ โอชาทัดเทียมนะครับ คุณ เออ มาทานพี่น้อง มามา บุญโอ้ย มีแต่แนวกินแซ่บๆแคมปิ้งปิ้งแคม
กินบ่ได้สักอย่าง
มาทานเอาไฟไฟอ้อมอ้อมอ้อมเอาไฟไปให้ไอ้เขานะ
เจ็ดเอาเด้อปฏิเดี๋ยวเด้อ
จุดสี่มุมเลยอ้อมจุดสี่มุมเลยเออ ไก่อบฟางนะครับ อืม
ไอ้อุปกรณ์เป็นได้เนื้อตุนดิ
เอาแน่นั้นเลยบ่ เนื้อตุ้นมัน
อืมเนื้อตุนนี่
บ่แม่นเนื้อย่างบ่
เอาแล้ว โอ้โหไก่อบฟางครับ
ของแท้ของแท้
ช่างอ้อมเป็นคนจุดนะครับอืม
เขาเนื้อแล้วเตียงดอก นำมา
มาฐานครับมาฐานพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เนื้อตุ้น
บรรยากาศดีๆกับชีวิตที่มีความสุข
มันต้องเขาเนื้อแน่ละ
สุขที่เราเลือก เลือกไผเลือกมั่นพี่น้องเออสุนทร ทักทายหน่อยโอเค พี่เดียววินเดียว เออ นี่แหละครับ
ขึ้นขึ้นลงลงก็เอายาก
สุขที่เราเลือกเลือกที่เรามีความสุข
เขาก็หากันอยู่ดอกแต่ว่าสิทำไหน
ครับ หามองให้ตัวเองมีความสุขหาเลือกให้ตัวเองมีความสุขนั่นแหละ
ต้มหยังอยู่นี่
เออ โอ้ ก็คือความสุขครับสุขที่เราเลือก
ต้มตั้งแต่ตื่นขึ้น
ก็โอเคแล้วนะครับวันนี้ อี พี สอง กลับบ้านแล้วเดินทาง <laughs> เข้าบ้านแล้วความปลอดภัยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย